สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Tiida เครื่องยนต์ 1.6G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะแอร์ระบบดิจิตอลค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสวยสภาพดีแอร์เย็นขับดีมากๆเลยนะคะคันนี้ เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังแล้วก็สเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เป็นรุ่นพิเศษ latio นะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆพอๆกับมอไซค์นะคะ ได้รถเก๋งไปใช้นะ แอร์แบ็กก็เป็นแอร์แบ็กคู่ด้วยนะคะ นั่งสบายกว้างผ่อนสบายๆ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ Nissan Tiida 1.6G รุ่นพิเศษนะคะ latio เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2011 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ